สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเดือนเนาะจ้าในครัวบ้านสวนนะจ้าพี่น้อง มื้อนี้เดือนได้บักสตรอเบอรี่แซ่บๆเด้อจ้าพี่น้องหน่วยใหญ่ๆมาฝาก ล้างแล้วเรียบร้อยจ้าว่าหั่น แล้วก็มีผงบ๊วยนำเด้อจ้า แล้วก็บักพร้าว จากต้นของเราเองเด้อจ้าพี่น้องเอามาแต่บ้านยายหลายมื้อแล้วล่ะ สามสี่มื้อละ บักพร้าวน้ำหอม อากาศร้อนร้อนเนาะจ้าช่วงนี้ คิดอยากกินแต่แนวส้มๆจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าบัดนี้ผู้ใดบ่ทันได้ชิมมาชิมบักสตรอเบอรี่ นำกันหน่วยใหญ่ๆจ้าพี่น้อง สดๆเลยซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้เอามาล้างเรียบร้อย ที่จริงบ่ต้องจิ้มอิหยังก็แซ่บไปแล้วพี่น้องมันเปรี้ยวๆหวานๆเนาะของสตรอเบอรี่ บ่ฮู้ว่าเสียงสิได้บ่เด้อจ้าพี่น้อง ลืมเอาไมค์มานำจากบ้าน เสียงอาจสิบ่ ดังดีปานใด บ๊ายบายร้อนๆก็อยากกินแต่แนว จั่งส้มๆจั่งซี้ล่ะเนาะ ปู่เพิ่นขี่รถกายบ้าน <laughs> นี่ไงจ้ะ หน่วยแดงๆหวานๆหน่วยนี้อยากมีแป้วจักหน่อยนึงแต่ว่าก็บ่เป็นหยังกินได้อยู่ บรรยากาศก็อยู่สวนคือเก่าจ้ะพี่น้อง ปกติลมแต่ว่าช่วงนี้บ่มีลมเลยหน้าร้อน มื้อนี้แฮ่ง ลมแทบบ่มีเปิดพัดลมช่วยเอาจ้ะ แต่เก่าอากาศมันสิเย็นเย็นอยู่สวน หน้าร้อนปีนี้คือสิร้อนคักอยู่ดอกเนาะ เลือกกินแต่หน่วยแดงๆซุมมื้อนี้ก็จักหน่อยก็สิสุกแล้วนี่พี่น้องนั่นล่ะ บ่แดงปานใดก็ยังมีติดขาวแต่ว่าก็รสชาติก็หวานหอม ก็จะออกมาใหม่ๆสดๆนะจ๊ะมันสิ มันสิหวานขนาดบ่แดงคักก็หวาน อันนี้กินแบบบ่จิ้มเบิ่ง หน่วยละคำ มันทีแรกว่าสิเฮ็ดแจ่วอั่น พริกเกลือ เผ็ดเผ็ดจ้ำ ชิมเบิ่งแล้วสตรอเบอรี่มันออกหวานแล้วเดือนบ่ค่อยมักมันเดือนว่ามันบ่เข้ากัน ถ้ามันส้มส้มมันสิพอกินกับแจ่วอั่นน้ำปลาร้าเราอยู่ อืม นี่จ้ะ งามๆ ใสๆ สดๆเลยจ้ะ อยู่แถวอีสานเราก็ปลูกได้เด้อจ้ะ หมากสตรอเบอรี่ อยู่มุกดาหารก็มี แถวๆทางไปพระใหญ่ภูมโนนะคะ เลยออกไปหน่อยหนึ่ง ก็มีสวนสตรอเบอรี่ พอให้ได้ไปเก็บอยู่ ร้อนอ้าวคักพี่น้อง ฝั่งตรงกันข้ามมัน มันเป็นแบบโล่งๆนะจ๊ะ เหลื่อมตาพี่น้อง แดดจ้าหลาย สำหรับมื้อนี้เดือนก็ไปซะก่อนเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ